โอ้ <laughs> เวียนแมวแล้วไม่นะแมวของฉันโยนตู้ปลาลงไปที่พื้นเขาไม่เรียกว่าโยนมันเรียกว่าถล่มจะไปแก้แค้นให้แมวเวรนั่นให้ขอให้ไปสู่สุคตินะ <laughs> อุ้ยตกใจ <laughs> พ่อจะเล่นอย่างนี้กับลูกไม่ได้ อะไรวะนั่นน่ะสวัสดีโอ้ช่างเป็นอควาเรียมที่สวยงามจริงหากคุณมีความสามารถขนาดนั้นคุณอาจจะช่วยฉันด้วยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำได้ไหมแมวของฉันพยายามกินปลาของฉันอย่างต่อเนื่อง <laughs> ไอพยายามกินปลาไม่เท่าไหร่แต่มันมีคำว่าต่อเนื่องด้วยเนี่ยและพวกมันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายกรุณาช่วยฉันด้วยฉันทำไม่ได้ฉันไม่รู้จะแก้ยังไงฉันจะชดใช้ให้คุณเองเมื่อคุณตกแต่งตู้ปลาที่นี่เสร็จแล้วมาหาฉันฉันจะพาคุณไปที่บ้านคุณพร้อมที่จะไปช่วยฉันด้วยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของฉันหรือไม่ไปซิแน่นอนเพื่อนใช่ไหมนะ โอ้ <laughs> เวียนแมวแล้ว <laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันตามที่ฉันได้กล่าวไว้หน้านี้แมวของฉันออกล่าปลาและดูเหมือนว่าพวกเขาจะตกใจมากคุณช่วยให้ปลาของฉันปลอดภัยและมีความสุขไหม ไม่นะแมวของฉันโยนตู้ปลาลงไปที่พื้นเขาไม่เรียกว่าโยนมันเรียกว่าถล่มเร็วเข้าต้องช่วยปลาและแก้ไขตู้ปลาให้พวกมัน เติมน้ำอ่างในครัวครัวอยู่ไหน อ่ะเปิดน้ำแล้วเรียบร้อยโอเคเราต้องรีบช่วยชีวิตปลาก่อนนะครับเอาละผมต้องซื้ออวนที่ตักโอเค อันนึงแล้วซื้อแล้วอยู่ไหนซื้อแล้วอยู่นี่ ช่วยชีวิตปลาก่อนช่วย ชีวิตปลาก่อนตักทีละ ต้องตักทีละตัวด้วยอ้อเจริญโอเคแป๊บนึงนะน้องปลานะอย่าเพิ่งตายนะต่อมหนึ่งตัว ด้านบนอีกด้านบนอีกด้านบนอีกตักทีละหลายๆไม่ได้เลย โอ้โห อวนอันตั้งใหญ่ตักได้ทีละตัวใส่เข้าไปต่อมแมวเวน <laughs> ไอแมวตัวนี้เนี่ยฮือ มันน่าเอาไปปล่อยวัดจริงๆเลยต่อม เอาไปครับ ต่อมโอเคช่วยชีวิตปลาก่อนช่วยชีวิตปลาก่อนน้องปลาอย่าเพิ่งตายนะ ต่อม โอเคเรียบร้อยไม่นะปลาตัวสุดท้ายตายเพราะขาดออกซิเจนฉันเสียใจจริงๆฉันต้องทำอะไรบางอย่างกับมันบางทีฉันอาจจะโยนมันเข้าห้องน้ำฉันเห็นแม่ทำอย่างนั้นครั้งเดียว เธอจะทำตามแม่ไม่ได้นะใช้ตาข่ายโยนปลาเข้าห้องน้ำ น้องปลาขอโทษที่ช่วยชีวิตน้องไม่ทัน จะไปแก้แค้นให้แมวเวรนั่นให้ขอให้ไปสู่สุคตินะ คลิกขวาค้างไว้แล้วคลิกซ้ายเพื่อคว้าอควาเรียมอ๋อตั้งตรงนี้เลยแล้วกันนะ สวยงามซื้อไม้ถูพื้นมาเช็ดน้ำบนพื้นคือถามจริงมาช่วยเองกูต้องซื้อของทุกอย่างอันนี้ใช่ไหมใช่ใช่ไหม ถามจริงที่บ้านไม่มีไม้ถูพื้นหรือยังไงครับทำความสะอาดสิ่งสกปรกโอเค โอเคครับเอาละโยนไปใส่ดินลงไปในตู้ปลานะครับมันเป็นปลาอะไรวะน่าจะเป็นปลาน้ำจืดปะเดี๋ยวผมขอไปดูปลาก่อนแล้วกันนะจะได้แบบดูชนิดปลาถูกอ๋อเป็นปลาน้ำจืดโอเคถ้าเป็นรูปใบไม้น่าจะเป็นปลาน้ำจืดนะฮะแต่ถ้าเป็นรูปปลาดาวมันจะเป็นปลาน้ำเค็มนะเราต้องใส่เกลือด้วยเอาละเริ่มจัดการตู้ปลาให้เธอเธอทั้งดูอยู่เฉยๆนะไม่ได้บอกให้มาช่วยเลยไม่ให้ดูรูปน้องแมวด้านหลังนี่คนน่ารักโอเคเราต้องซื้อดินแล้วก็พลั่วใช่ไหมทุกอย่างเราต้องซื้อเองหมดเลยเพื่อสาวน้อยนะฮะอนาคตอาจจะเป็นแฟนเรากันได้ตอนเด็กๆเราช่วยเขาไงคิมิโนโตะไปก่อนนะฮะเฮ้ยมันปลดล็อกถุงดินใหม่ว่ะมันแพงไปป่ะเอ้ยเหมือนกันเลยลองซิลองซิ ลองดินใหม่แล้วกันนะครับกระชอนเราซื้อแล้วใช่ไหม ตักดินครับ ลงไป ไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวฉันจัดการให้เลี้ยงทั้งปลาเลี้ยงทั้งแมวมันก็เป็นอย่างนี้แหละเข้าใจฉันเข้าใจเธอนะเพราะว่าฉันก็เคยทำเหมือนกันปลาฉันไม่เคยมีชีวิตเกิน2วันเลยใส่โคมไฟบนตู้ปลา2อันนะครับมันมีไหมเนี่ยมีโคมไฟเหลือไหมไม่มีด้วย <laughs> เราต้องซื้อโคมไฟให้เธอด้วยใช่ไหมเนี่ยเธอไม่มีโคมไฟเลยเหรอฉันจะเอาอันเดิมลงไปก่อนแล้วกันนะฉันต้องทำความสะอาดไหมเนี่ยไม่ต้องใช่ไหมอะไรที่มันมีในนี้ฉันจะใส่ลงไปนะเพราะว่ามันต้องประหยัดตังค์ฉันด้วยเข้าใจบ่ อ่ะใส่หินลงไปอะไรวะเนี่ยมันเป็นถุงๆอ่ะ ของตกแต่งอย่างนั้นน่ะเหรอโอเคปะการังก็ใส่ไปก่อน เอาอันเดิมอะใส่ไปก่อน โอเคเราจะได้แบบไม่เปลืองตังค์ซื้อนะฮะฉันจะใส่ให้เธอไปก่อนแล้วกันนะปิดฝั่งนี้ได้ไหม เครื่องวัดอุณหภูมิโอเค เรียบร้อยแม่ ฉันรู้แล้วว่าเธอควรจะชื่ออะไรน้องพานามสกุลระนะน้องพานามสกุลระมากมาย <laughs> โอเคเรียบร้อยเอาละใส่โคมไฟก่อนละกันนะครับ quest แรกของเรานะมีโคมไฟ เหมือนสาหร่ายจะตายเราต้องรีบเติมน้ำมาเนี่ยเอามาก่อนไหมปักไว้โคมไฟอยู่ไหนนะโคมไฟตู้ปลา2อันต้องซื้อมาใส่ให้มัน ลำบากลำบนจริงๆตังก็ตังเราต้องซื้อไฟมาติดให้เขาอีกวางประมาณนี้อีกอันนึงอะวางประมาณนี้เรียบร้อยเทน้ำลงตู้ปลาเราต้องซื้อถังอีกใช่ไหมเราไม่มีถังโอเคใช่แล้วล่ะ <laughs> ฉันต้องซื้อถังให้เธออีกอย่างนั้นนั่นเหรอที่บ้านเธอมันไม่มีถังเลยหรือไง คือว่าฉันต้องไปเดินดูแต่ฉันก็ขี้เกียจนะฉันต้องมาตักน้ำ เพื่อที่จะเอาไปเติมด้านบน ทีละรอบทีละรอบแล้วทำไมเธอต้องเลี้ยงปลาไว้ชั้นบนด้วยเนี่ยฉันไม่เข้าใจฮะห้องนอนเธอไม่คิดจะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเลยหรือยังไงเกิดเธอละเมอตื่นขึ้นมาปวดฉี่เธอจะไม่ตกบันไดตายหรือไงฮะ เข้าสู่ช่วงทำไปบ่นไปนะ โอเคนะครับเราต้องเติมน้ำให้น้อง เรียบร้อยเต็มขอทีหนึ่งนี่ มันใช่เปิดเครื่องทำความร้อนเปิดปั๊บปุ๊บอุณหภูมิพุ่งปี๊ดแล้วก็เปิดเครื่องนี้เครื่องกรองบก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 ฉันต้องซื้อวอลเปเปอร์ติดให้เธออีกอย่างนั้นนั่นเหรอเฮ้ มันไส้นี่แน่เอาละวอลเปเปอร์นะเฮ้ยแต่ว่าเขาให้ตังค์เรานี่หว่าโอเคแล้วไป เดี๋ยวทำให้สวยๆเลยนะจ๊ะคนสวยทำให้เหมือนกับหน้าตาของเธอเลยนะจริงลืมไปว่าเขาจะให้ตังค์เรานี่หว่าปลา anglerfish 3ตัวใส่ปลาทอง3ตัวใส่ไม้ประดับ1ใส่หินหน่อยเราต้องซื้อหินมาอีกนะฮะมันเป็นหินใหญ่ๆเอาหินบักเอกใส่ให้ไปเลยแน่โปรโมชั่นพิเศษ ป้าบเรียบร้อยผ่าน quest แล้วใส่ไม้ประดับอันไหนมันคือไม้ประดับนี่เป็นไม้ประดับแหละความหรูหราเล็กน้อยสำหรับปลา เรียบร้อยโอ้มันคือขอนไม้ผมชอบมากเลยนะสมัยก่อนผมเลี้ยงปลากัดแล้วผมชอบเอาไม้เนี่ยลงไปให้มันเรียบร้อยนะครับ <laughs> ปลูกต้นไม้น้ำอีก2ต้นต้นไม้น้ำเหรอ น่าจะเป็นน้ำจืดสาหร่ายสบายรูซิท่า2ประหยัดตังค์นะฮะเผื่อแบบ มีคนให้เราไปช่วยคนต่อไปอาจจะแบบต้องใช้ตังค์เยอะกว่านี้นะครับตังค์เราจะหมดแล้ว แล้วเราก็จะไปเอาปลามานะฮะตักปลาใส่ถังได้ไหมแล้วเอาขึ้นมารอบเดียวได้ไหมไม่ไหวนะหยิบ โอเคครับเราเปิดน้ำใส่ถังลองนี่ลองเปิดน้ำใส่ถัง โอเค วางลงตรงนี้ โอ้โหเสียงตักปลาเลยเนี่ยเอ้ยเทลงในถังไม่ได้ล่ะเทดิไม่ได้ด้วย What the ต่อม โอ้โหเสียงตักปลา <laughs> เราต้องตักจากข้างล่างลงมาทีละตัว ทีละตัวด้วย ต่อม พกไป อ่ะ ต่อมจะครบแล้วหรือว่าเราต้องซื้อให้น้องอีกตัวหนึ่งวะเนี่ย เราทำตัวหนึ่งตายไงต้องซื้อให้น้องอีกตัวหนึ่งแน่ๆเลย ครบไหมเนี่ย โอเคขาดไป angelfish แล้วก็ปลาทองอย่างละตัวนะฮะปลาทอง1ตัว angel เรียบร้อย2ตัว ใส่เข้าไป <laughs> ไปอยู่อย่างนี้เลย <laughs> เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยเธอเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอเคใส่ยังไงนะคลิกซ้ายดิ ต๋อม ต๋อมเรียบร้อย ยินดีด้วยคุณทำพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสำเร็จแล้วเย้ ปรบมือโอ้พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของฉันดูสวยมากขอบคุณคุณยอดเยี่ยมคุณสมควรได้รับรางวัลเหมาะสำหรับสิ่งนี้นี่คือเงินรางวัลสำหรับคุณคุณเป็นนักเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยพ่อของคุณกำลังรอคุณอยู่ฉันคิดว่าเขามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้คุณไปคุยกับเขาสิขอบคุณอีกครั้งที่มาช่วยเรื่องพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำปลดล็อกหลายอย่างเลยวิเอาเขาบอกว่าให้ไปคุยกับพ่อพ่อ อ๋อพ่อมาตอนไหนวะ <laughs> สวัสดีลูกฉันเห็นนายทำได้ดีได้เงินมาอีกแล้วฉันมีเรื่องเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้นายในอนาคตเมื่อลูกโตขึ้นลูกจะสามารถจัดร้านพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแห่งแรกในชั้นใต้ดินใต้บ้านเราได้มีพื้นที่เพียงพอสำหรับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหลายแห่งมีปัญหาเพียงเล็กน้อยเลอะเทอะที่นั่นฉันไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเวลานานถ้าลูกตัดสินใจว่าลูกเสร็จที่นี่มาหาพ่อแล้วเราจะกลับมาบ้านโอเคเข้าใจกลับไปหาพ่อเมื่อลูกพร้อมฮะ กูพร้อมยังวะนี่เธอฉันพร้อมยังอะเธอบอกว่าฉันพร้อมแล้วใช่ไหมเอาถังน้ำกลับไปด้วยมีอะไรอีกอะไม่มีแล้วมั้งเทน้ำออกก่อน พร้อมแล้วพ่อผมพร้อมแล้วพร้อมที่จะไปแล้วพร้อมที่จะกลับบ้านหรือยังใช่ครับพ่อกลับบ้าน
หลายปีต่อมา
เปิดไฟแช็ก อุ้ยตกใจ <laughs> เอ้ยอีพ่อ พ่อจะเล่นอย่างนี้กับลูกไม่ได้แล้วมาทำอะไรข้างหลังเนี่ยเฮ้ยมันยิ่งมืดอยู่ลูกชายในที่สุดลูกก็เติบโตขึ้นมาเพื่อจริงจังกับความรักและเปิดร้านแรกของลูกนี่คือห้องใต้ดินของลูกลูกจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการทำความสะอาดน่าเสียดายที่ไฟฟ้าหยุดทำงานสำหรับพ่อดูเหมือนว่าฟิวในกล่องฟิวขาด1ตัวซ่อมมันแล้วเราจะสามารถดูว่าสถานที่ใหม่ของลูกเป็นยังไงก่อนที่พ่อจะลืมนี่คือเงินบางส่วนเพื่อให้ลูกเริ่มต้นได้เฮ้ย 3,000 เลยเหรอ
คุณผู้ชมครับ
โคตรน่ากลัวอันนี้ยิ่งน่ากลัวใหญ่เลยเอาล่ะเราจะทำอะไรดีนะกล่องฟิวขาดหาฟิวมาขันแล้วคืนไฟฟิวมันอยู่ไหนอะพ่อหาไม่เจอเลยแล้วพ่อไปซ่อนไว้ไหนมาเนี่ยกล่องฟิวเหรออันนี้เปล่า ได้แล้วซ่อมกล่องฟิวโดยใช้ฟิวอันนี้ไงอันนี้น่าจะเป็นฟิว โอเค <laughs> กดเมาส์เพื่อซ่อม อ๋อน้องเอาใส่อย่างนี้นี่เองขันเข้าไป มา ขยะสะสมมากมายที่นี่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลูกไม่สามารถเชิญลูกค้าในรัฐนี้ได้ดูแลมันแล้วเราจะเริ่มจัดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและเตรียมร้านสำหรับการเปิดบันทึกเกมโดยใช้อุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะอันนี้ไงอ๋อนี่คือ save โอเค เฮ้ยเรามีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอทิ้งไฟแช็กแล้วกดค้างที่ขยะเพื่อหยิบขึ้นมาอะไรคือขยะอย่าบอกนะว่า <laughs> โอ้ my gosh โอเค อ๋อเราต้องลากลงตรงนี้นะครับทีละอย่างเนาะโอเค6ชิ้นเองเหรอเฮ้ย ไม่ถึงแค่6ชิ้นเอง โอเค6ชิ้นเอง มีขยะอันมีค่าหามาขายด้วยการคลิก G อะไรมันมีค่าบ้างอะอ๋อนี่ไงกด G เพื่อขาย อ๋อพวกตู้อย่างเงี้ยเหรอแล้วเนี่ยขายไม่ได้เหรอบางอันมีค่ากด G เพื่อขายแต่ไออันที่มันกองๆเนี่ยรบกวนละพ่อจ้างแม่บ้านได้ไหมกด G เพื่อขาย อันไหนมันกด G ได้เรากด G ไปนะฮะอันนี้ขายได้ไหมขายโอเค คลิกที่ตู้คว่ำเพื่อวางอย่างถูกต้องอันนี้เหรอ โอเค แล้วเราจะทำยังไงกับไอ้ขยะพวกเนี้ยโยนทิ้งไป เฮ้เยอะซะเหลือเกินผมเชื่อแล้วล่ะพ่อเพราะพ่อไม่ได้ดูแลหลายปีเนี่ยผมเชื่ออย่างฝังใจเลยจัดให้เรียบร้อยครับจะได้เปิดร้านแบบ 100% นะฮะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเหนื่อยเราซื้อไม้ม็อบมันอยู่ไหนอ๋อนี่ไง เรียบร้อยซื้อแล้วแล้วเราก็จะเอาไปเช็ดตรงนี้ทำความสะอาดก่อนขายนะครับเฮ้ยมันจางหายไปจริงๆด้วยขายไปไอเราก็นึกว่ามาเช็ดแล้วเอาไปใช้นะเนี่ย <laughs> ฮึบขายไปแล้วก็ตรงนี้นะครับถูไถถูไถ ฮึบขายไป อันเนี้ยขายเก้าอี้ขาย อย่าให้เหลือทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองอันเนี้ยไฟฉายขายไม่ได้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 ซื้อแล้วรับลูกกลิ้งทาสีที่คุณต้องการใช้กับผนังโอ้มีลูกกลิ้งด้วยสีอะไรดีหรือว่าเอาสีน้ำเงินดีวะเออสีน้ำเงินดีกว่า มันจะแบบเป็นสีเดียวกันกับสีน้ำไงเราซื้อปั๊บ กดที่ผนังค้างไว้เพื่อทาสีให้เป็นสีปัจจุบันอันนี้ปะ ทาได้เหรอ ถามจริงซื้อลายพื้นใหม่อ๋อนี่ไง ลองลายไม้ลายไม้ด้วยวิธีนี้คุณสามารถคลิกพื้นเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ขวาคลิกขวาเพื่อโยนออกคลิกที่พื้น อ๋อ สีบ้านนี่คือแบบว่ามันทาได้แค่นี้จริงๆเหรอไอเราก็นึกว่าแบบจะเป็นสีน้ำเงินเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ แค่นี้เนี่ยนะบ้านผมไม่เรียกว่าทานะเนี่ยบ้านผมเรียกแค่เอามาแปะๆไม่เฉยๆ แล้วไอ้พวกของที่มันรกตามพื้นนี่เราเก็บไม่ได้เหรอเนี่ยหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยโอ้ ต้องเก็บหนังสือพิมพ์ลงถังขยะด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทาสีก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่เราจะอ้วกนะฮะสลับกับงานทาสีไปเรื่อยๆครับผมเราจะได้เปิดพิพิธภัณฑ์ปลาในเร็วๆนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะซื้ออุปกรณ์ตกแต่งร้านนะครับมีแค่นี้เนี่ยนะอันนี้เรียกอุปกรณ์ได้ไหมสองอันก็พอฮะเอาเป็นมุมแล้วกันมุมมันมองไม่เห็นอะมุมเนี่ยมันมืดจังเลยอะซื้อไฟมาแปะไม่ได้เหรออ่ะมุมเนี่ยเพื่อความสวยงามนะครับ ซื้อลายผนังใหม่แล้วคลิกบนผนังเพื่อเปลี่ยนลายผนังใหม่อย่างนั้นเหรอลองเอาสีนี้ดิ ได้ละมาอย่าบอกนะว่า <laughs> ไอสิ่งที่เราคิดว่ามันต้องฉาบปูนก่อนมันอาจจะเป็นจริงก็ได้ <laughs> ไอ้ที่กูทาไปก่อนหน้านี้ล่ะ <laughs> แม่จ๋าทำไมไม่สอนให้ติดผนังก่อนนะสีไม่เข้าใจ
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม